อยากได้โทรศัพท์มาก
อุ้ยคัน
iPhone 17 ต้องมาแล้วป่ะแบบ iPhone 17 สีม่วงอะไรอย่างงี้คือแบบอยากได้มาก
เดินล่มๆอยู่บ่นอะไรอ่ะ
คนตอนนี้อยู่กับเกลลี่แล้วก็พี่ใหม่นะคะ
ไฮ
เราจะไปร้านค้ากัน
ใช่จะไปซื้อขนมกันปะ
ใช่แล้วไปกันเลย
แต่ว่าเราเดินไป
เราเดินไปกันสองคนนะคะสองสาวจิ๊บจิ๊บจ๊วบไปเลย
นี่ก็จะเดินไปตรงนี้แล้วก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้
ไปเลยจ้าทุกคนจะถึงแล้ว
เห็นไหม แดดร้อนมากวันนี้เปิดเหม่งแบบรับแสง
จริง
โอ้เหม่งใหญ่มาก เราจะไปดูกันวันนี้เรามีงบ100
โคตรร้อนอ่ะ
บาทเราจะไปดูว่าเราจะซื้ออะไรที่ร้านค้าได้บ้าง
ใช่แล้ว
เพราะว่างบ100
คือ
บาทนี้สำหรับร้านค้าเล็กๆนี่ถือว่าเยอะแล้วนะ
ใช่แล้ว
เราจะไปดูว่าเราจะได้อะไรกิน
อยากกินไอติม
กินอะไรนะ
ไอติม
ได้ไปดูไอติม
เคยเห็นไอติมไหม เคยเห็นไอติมปะ
ทำไม
สีอะไรไม่รู้เหมือนกัน
ก็เป็นซะแบบนี้ ก็เป็นซะแบบนี้ อุ้ยวันนี้เปิดเหม่งตลกไหม <laughs> มันแปลกอะอะไร
ผมมาเข้าปาก
แผดผม แผดผม
นี่ร้านอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน
มีคนนอนอยู่ตรงนี้
เราเจอคนนอนทำนี่
นี่ถึงแล้ว
ถึงแล้วจ้าจะมาซื้อไอติมกันนะทุกคน ไปกันเลย
ของกินอะไรไม่ไปดูไอติม
ไปดูไอติมก่อน
นี่ไอติมอยู่ตรงนี้ มีสองตู้เลยนะ
อุ้ยอันนี้ก็จะเป็นไอติมแบบนี้
มีสองตู้เลยนะกินอะไรมาดูตู้นี้ อันนี้มะนาวมีมะนาวด้วย
อุ้ยกินตู้นี้ดิ
กินตู้เลยเหรอ นี่ไงไมโล
เอาไหนดีอ่ะ
ไมโลก็มี
เอาสองอันไปเลย
เอาไมโลสองอันเหรอ
อุ้ยแพนด้า
อันละเท่าไหร่
10 บาท
เจ้ากี่อัน
อันเดียวพอละ แล้วก็อันนี้พี่แม่เอาไหม
เอาให้พี่แม่เอ้ย แม่เอาอันนี้ นี่อันนี้มันเป็นอะไรโยเกิร์ตลิ้นจี่เหรอ
ไม่น่ากิน
น่ากินนะเนี่ย
ชิมไหมล่ะ
อันนี้เคยกินแล้วเดี๋ยวไอติมเอาไว้ก่อนไหมเราไปดูขนมก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะละลายเราก็จะเอาอันนี้แล้วแกมีอันนี้ด้วยนะ นี่คืออะไรอ่ะไส้กรอกเหรอ
กินข้าวกรอบ
นี่ไงขนมน้องแก้ว
อุ้ยกินในไดโนเสาร์ดีกว่า
วันเสาร์แล้วก็เอาอะไรอีกดี นี่
คืออะไร
เอาไหมมันเป็นอาหารเช้าซีเรียล แล้วก็มีนี่ชีโรส
นี่กาแฟ พี่ณเดชน์คนเราเจอสิ่งแปลกปลอม
ไหน
ไข่เยิ้ม
เฮ้ย
ทำไมหน้ามากันแบบนั้นนะ
น้องหัวมันนี่ก็หัวมันอุ๊ยเหม่ง น้องหัวมันนี่เอานี้ไหม เนี่ยอุ๊ยมีตาตาด้วยน้องเกล
จาจารีจ้าจารีปะปะ
จ้าปาบันจ้าลีปาบัน
จารีปะบัน
อ่ะ
เลิศเลิศไปจ้า
ขนม
อันนี้ด้วย
นี่อันนี้ด้วย อ่ะให้เขาคิดตังว่าตอนนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่อะไรเอาน้ำเอาไหม
เอาไปเลย
น้ำเอาไหม
เอาน้ำอะไรดีอ่ะ
นี่แม่จะเอาเย็นเย็น น้องแก้วอะไร
มีอะไรมั่งจ๊ะ
นี่ก็เอาน้ำเปล่าไปขวดนึง
กินน้ำโค้กมาแล้วมันก็กิน
นั่นแหละ
อีชิตันดีกว่า
ไหนชื่อด้านไหน สีเหลือง
ใช่แล้ว
โอเค
อุ้ย
แล้วนี้เท่าไหร่ละ โหมา เท่าไหร่คะ
ไม่ใช่ไหมฮะ
เรากำลังคิดตังค์นะคะทุกคน
65
หกอันนี้65รวมหมดเลย65
รวมหมดเลย
นี่เอาไอติมใช่ไหม
ไปมาเอาไอติมกันทุกคน เอานี้แล้วก็เอานี้
เพราะว่าไหน
เอาอันนู้นโค้กอะ
อันนี้เหรอ ก็กินโค้กไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรกินได้
ไม่เอานี่
ปึ๊บไป
จ่ายตังค์
ใจตังกัน
5 6 4 5 7 10 8 10 9 10 100 100
100นะ
ค่ะ
พอดี
พอดีเป๊ะแบบเป๊ะมากเป๊ะสุดเป๊ะไรเป๊ะจังนะคะไปเลิศ
เดี๋ยวไปให้แม่ทายดีกว่าว่าเท่าไหร่
เสร็จแล้วทุกคน 100พอดีเป๊ะเลยนะแบบมันจึ้งมาก
มาช่วยถือ มันดูเหมือนเกินนะ
ใช่แต่จริงๆมันพอดี
เดี๋ยวไปให้แม่ทายว่าเท่าไหร่เร็วๆๆ
รถมาจ้า ทุกคนคือแบบหลังจากผ่านส่งไปเรื่อยๆอยากได้โทรศัพท์มาก
เฮ้ยคัน
iPhone 17 ต้องมาแล้วป่ะแบบ iPhone 17 สีม่วงอะไรอย่างงี้คือแบบอยากได้มาก
เริ่มบ่นอะไรอ่ะ ฮะ บ่นอะไร
อยากได้ iPhone 17 อะ สีม่วงคือจึ้งจริง
ไปทุกคนเราก็เดินกลับกันดีกว่าเกลลี่ถือกล้องแบบ ถ่ายอะไรถ่ายอะไรไม่รู้ ไปเดินกลับ ตอนนี้ถึงที่ถ่ายคลิปแล้วจ้า
ตอนนี้นะคะ ใช่แล้วเราซื้อเสร็จเรียบร้อยเราจะให้แม่เกดทายกันนะคะว่ากี่บาท มาดูกันว่าเขาจะคิดคณิตคิดเร็วได้เท่าไหร่นะ
ให้แบบเห็นของแล้วแบบดูว่าได้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
จริง พี่ใหม่เกรดปีนี้เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้ไปเอา
โอ้ย
วันที่ 26 ตุลา
ของเกียวคือแบบว่า ก็ภูมิใจนะอย่างน้อยก็ได้3ขึ้น
จริงได้ถามนี่ถือว่าเก่งมากแล้วเนาะ
ไม่ติดล้อไม่ติดอะไรเลยค่ะเลิศ
จริง พี่แกมาแล้ว
แม่ให้ทายว่ากี่บาท
ให้ทายว่าเกินไหม100พอดีเป๊ะ
ให้ทาย
นี่ก็คือเศษซากขนมที่เราไปซื้อมา
นี่นะคะ นี่เลยขนมนะคะเราใช้ถ่ายคลิปแล้วก็ใช้กินนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้กินหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนตุ๊กตาเลย
เฮ้ย เหมือนน้ำเต้า เหมือนน้ำเต้า
ไปค่ะจบคลิป ไปแล้วนะคะทุกคนขอตัวไปกลับบ้านก่อนคือร้อนมาก บรรยากาศคือโคตรร้อนอยากไปอยู่ฟินแลนด์อยากไปเก็บเห็ดอะไรนี้เลิศไปบ๊ายบายทุกคนจุ๊บๆเจอกันคลิปหน้า